เพิ่มพระอาทิตย์มาข้างในด้วย จะเน้นเรื่องแสงกับเรื่องสีอะไรพวกเนี้ยเขาจะละเอียดมากเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็จะมาในรูปทรงแบบนี้เลยนะ ลอกเลียนแบบพระอาทิตย์หรือสภาพอากาศของจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI MORE วันนี้มาเจอกับ gadget smart home สาย lighting หรือว่าตกแต่งบ้านเปลี่ยนไฟธรรมดาให้เป็นพระอาทิตย์ เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่า ของวันนี้โคตรล้ำ ของวันนี้ก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นนะ มาชิ้นแรกกันหน่อยนี่ขนาดเอาตัวบางยังไม่มิด แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ความกว้างความหนาไม่ได้มากเท่าไหร่นะ ก็จะขึ้นสเปคให้ตรงนี้เลยนะครับผมโคตรสวยเลยนะ อันเนี้ยจะเป็นรุ่นดาวไลท์คือเราไม่ต้องประกอบเลย เขาก็จะมาในรูปทรงแบบนี้เลย อย่างเราเนี่ยอยู่คอนโดใช่ไหมมันก็จะไม่สามารถใส่อะไรที่มันโปร่งแสงแล้วให้แสงจริงๆเนี่ยมันลอดผ่านมาได้ ติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือไม่มีอะไรยื่นลงมาเลยนั่นเองเนาะพวกนี้มันก็จะอยู่ในฝ้าอยู่ในหลุมและนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาเนาะปัจจัยหลักๆ เลยก็จะเป็นตัวไฟที่อยู่ด้านในกับตัว controller อันนี้ที่ปรับระดับได้เยอะมากๆ แล้วก็ตัวไฟ LED ที่โคตรสว่างทั้งหมดเนี่ยก็ 36 วัตต์ และนี่ก็จะเป็นตัว power supply นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น controller เนาะ แล้วเราเนี่ยก็ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแค่สาย line กับ neutral ทั่วไป เขาก็จะมาเนี่ยทั้งเซ็ตหมดตรงนี้เลยนะ นี่สาย line กับ neutral เราก็แค่เอาสายทั่วไปเนี่ยไปต่อก็เหมือนกับไฟหลอดนั่นแหละแต่ของเราเนี่ยเสียบมาเป็นปลั๊กเดี๋ยวเสียบตรงนี้ให้เพื่อนๆดูกันก่อน มาลุยกันเลยดีกว่าโอเค
Okay.
ตรงนี้มีที่อยู่เดี๋ยวไม่ระเบิดตุ๊บใส่หลังเรานะ <laughs> โอเค เราก็ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนเนี่ยต้องมีตัว Home Center หรือว่าตัว hub ของเขาก่อนไอตัวนี้เขาใช้เป็นโปรโตคอล Zigbee เนาะซึ่งการเชื่อมต่อเนี่ยรวดเร็วไม่มีปัญหาเสถียรเชื่อมต่อ add อะไรใช้งานง่ายๆอยู่แล้ว มาตัว gadget เนี่ยเขาจะใช้ผ่านแอป Terncy หรือว่า Apple HomeKit ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่เอา Original Apple Terncy เอ้ยแอป Terncy ไปก่อนนี่ไปรวมกันซะแล้ว ด้านซ้ายบนเนี่ยของเราก็จะมีตัว Home Center เชื่อมต่อมาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์สีเขียวๆอยู่ตรงการเชื่อมต่อเนี่ยแสดงว่าเราอยู่ในเครือข่ายเดียวกันและถึงแม้จะไม่มีเน็ตไม่ได้จ่ายตังก็มาควบคุมตัวนี้ผ่านมือถือได้เลยนะ
Okay.
นี่กดไปทีนึงเปิดไฟเนาะใช้งานง่ายมากโคตรเร็วเลยปิด เปิด อันนี้เซิร์ฟๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดจ้ามากเลยเนี่ย เดี๋ยวหน้าเราจะหายไปนะ ลองดูกันหน่อยก็คือตัวนี้ดู อันนี้เปิดไป 1%อันนี้แค่ 1%นะนี่ก็คือเขาเนี่ยปรับได้โอ้โหโคตรหลายระดับเลยตัวนี้คือโหดมากๆ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 1%แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็น interface อีกอันหนึ่งมาเป็น0จุดเนี่ยตั้งแต่ 0.01 ไปยัน 1%เนาะเดี๋ยวเราเลย 1%ไปก่อนแชวบนี่แล้วก็มาที่ 30 40 60 แล้วก็ 80 90 100 อันนี้ก็จะปรับความสว่างสูงสุดที่ 100 เนาะโคตรสว่างเลย สวยจัด อันนี้เป็นตัวไฟของเขาเนาะสามารถปรับได้ 2 เฉดสีคือแบบตั้งตัวเคลวินหรือว่าอุณหภูมิได้เลย ด้านขวาเนี่ยเขาก็จะบอกมาเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ 4,100 5,400 ตอนนี้แล้วก็ 5,000 หลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นโทนสีอุ่น แล้วก็โทนเย็นนั่นเอง อันนี้ก็มาโทนอุ่นก่อนเป็นไง เอ้ยเราฉายไปยังผนังเนี่ยมันก็สวยมากๆเลยนะอันนี้ก็ 2,700 เนาะเควินแล้วก็ 6,500 ก็จะเป็นประมาณนี้นะเราอาจจะเปลี่ยนสีวูบวาบนิดนึงนะคือไฟเขาสว่างมากเดี๋ยวขอปรับความสว่างให้มันลดลงหน่อยประมาณ 9% แล้วกันนี่โอเคเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นว่ามันมีไฟมาใช่ไหมแต่ที่จริงตอนนี้ก็เปิดอยู่เนาะคือเราเปิดไฟสตูดิโอมาด้วย
Okay.
อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมขอให้มันส่องไปยังด้านหลังแล้วกันนี่เห็นเป็นแบบเฉดสีที่มันส่องออกมาเนาะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เห็นเป็นโทนสีอุ่นโทนสีเย็นเดี๋ยวเราเปิด 100% เลย 3,200 แล้วก็อุ่นสุดเนี่ยจะเป็น 2,700 เควินก็จะเป็นแสงประมาณนี้เลยนะครับผมตัวเนี้ยคือแสงเขาละเอียดมากๆเลยนะค่าความเที่ยงตรงเนี่ยจุดเด่นของแบรนด์ Terncy เนี่ย smart home เขาเนี่ยจะเน้นเรื่องแสงกับเรื่องสีอะไรพวกเนี้ยเขาจะละเอียดมากเลยนะสุดยอดแล้วอ่ะอันนี้ก็ 5,400 เควินแล้วก็ 6,500 เควินอันนี้ก็เป็นโทนเย็นๆเนาะนี่เป็นไงเห็นชัดขึ้นเยอะเลยนะส่วนการปรับแต่งแล้วก็เล่นลูกเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันกับอีกตัวหนึ่งเลยนะดูทำได้เยอะมากๆตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยดูรีวิวของทาง Terncy แล้วคร่าวๆเลยก็คือเวลาเราจะเปิดไฟเนี่ยมันสามารถเร่งแสงแบบวูบวาบอย่างนี้ก็ทำได้หรือว่าจะค่อยๆขึ้นมาเป็นกราฟเส้น curve แบบพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็ทำได้หมดเลยนะขอมาโชว์ไฮไลท์ของเรากันหน่อยก็จะเป็นไฟเพดานเหมือนกับตัวนี้แต่จะเพิ่มพระอาทิตย์มาข้างในด้วยยิ่งเสมือนจริงไปกันใหญ่เลยนะตัวนี้คือชอบมากอันนี้จะต้องประกอบนิดนึงมันจะมาประมาณ4ชิ้นแต่ประกอบโคตรง่ายก่อนอื่นเราก็จะมีตัวฐานนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความหนาของเขานะไม่ได้เยอะเลยปกติแล้วเราใส่ไปบนเพดานเนี่ยก็ไม่เห็นอยู่แล้วมาดูในส่วนด้านในกันหน่อยอันนี้ก็จะเป็นไฟ LED ของเขานะและนี่ก็จะเป็นดวงอาทิตย์หรือว่าสปอตไลท์นั่นเองให้ดูใกล้ๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวแผ่นที่กรองแสงออกไปแล้วแสงที่ออกไปเนี่ยมันจะเหมือนกับท้องฟ้าจริงๆแล้วก็เป็นพระอาทิตย์จริงๆเลยมันจะใหญ่กว่าตัวสีดำนิดนึงนะตอนใส่เข้าไปเนี่ยมันจะให้ตัวได้เราก็ต้องใส่ทะแยงแล้วก็แวบยัดเข้าไปหน่อยจะเป็นประมาณนี้ของจริงเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสวยมากๆก็คือแรงโน้มถ่วงกับตัวสีดำเนี่ยก็จะอยู่กับที่ไม่ไปไหนแล้วโอเคแล้ว2ชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวกรอบนั่นเองนะอันนี้ก็ใส่เข้าไปได้ง่ายๆแค่นี้เลยเรียบร้อยแล้วก็แวบแค่นี้เองก็จะเป็นเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับผมก็ Final Product ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นไงอย่างสวยเลยนะอาจจะไอ้นี่นิดนึงเดี๋ยวเรารีวิวเสร็จแล้วจะไปติดตั้งจริงให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหนึ่งนะก็เนื่องจากเขามีทั้งไฟ LED แล้วก็ Spotlight ใช่ไหมเขาก็จะแยกตัว control ออกมา2ตัวเราก็จะต้องเตรียมสาย line กับ neutral เอาไว้2ชุดนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าเป็นตัวดาวไลท์เฉยๆตัวนี้มันก็จะมีแค่ชุดเดียวแวบอ่ะเสียบปลั๊กทั่วไปโอเคแล้วก็ปลั๊กอีกตัวหนึ่งเราก็จะมีตัว controller 2อันนะไอ้พวกนี้มันก็อยู่บนเพดานอยู่บนฝ้าอยู่แล้วประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ที่จริงมันจะต้องมองไปจากด้านล่างเนาะเดี๋ยวลองเพื่อนดูตอนติดตั้งหรือว่าของจริงอีกทีนึงจะสวยกว่านี้เยอะคือด้านข้างเนี่ยมันจะไม่โผล่มาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราติดตั้งแล้วก็เชื่อมต่อผ่านแอปไปเรียบร้อยแล้วห้องเริ่มต้น Sky แล้วก็จะเป็น sun ด้านขวาเนาะเราก็จะมีดาวไลท์ที่โชว์ไปเรียบร้อยเดี๋ยวปิดดาวไลท์ไปก่อน แล้วตัวนี้มันจะแยกออกมาเป็น 2 เหมือนกับ2 Lightning 2 อุปกรณ์เนาะนี่เปิด Sky ก่อนก็จะเป็นเหมือนกับตัวดาวไลท์เลยเป็นไงโคตรสวยแล้วตัวเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นก่อนหน้ามันจะเป็นไฟอยู่ด้านนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราติดกับผนังเนี่ยเราก็ยังสามารถส่องไปกับตัวภาพวาดต้นไม้หรืออะไรอย่างนี้ได้หมดเลยมันก็จะล้อไปกับแสงแดดพระอาทิตย์จริงๆเลยแต่ตัวพระอาทิตย์นี่เปิดขึ้นมาชวบ เอาตัว sky ลงมาก่อนเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นใช่ไหมนี่เป็นไงเหมือนกับพระอาทิตย์อยู่ข้างในท้องฟ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่องตัวเนี้ยเขาจะสามารถเลียนหรือว่าล้อไปกับท้องฟ้าจริงๆได้เลยนะในส่วนของ Apple HomeKit เนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน Adaptive ตรงนี้ก็คือพระอาทิตย์เราอยู่ตรงไหนหรือว่าสีเป็นประมาณไหนเขาจะทำตามให้เหมือนกับสภาพอากาศปัจจุบันเลยคือดีมากๆเดี๋ยวลองมาเปิดให้เพื่อนๆดูทีละอย่างก่อนเดี๋ยวขอปิดท้องฟ้าไปก่อนและนี่ก็จะเป็นพระอาทิตย์ของเราเนาะเดี๋ยวขอมาเร่งให้สุดเลยอ่ะก็จะเป็น100แล้วแล้วก็สามารถเปลี่ยนอุณหภูมินี่ก็จะเป็นโทนอุ่นหรือว่าจะเป็นโทนเย็น ก็มาเลือกแบบนี้ได้เลยนะครับผมเป็นไงหรือว่าเย็นขึ้นเนาะแล้วก็จะเป็นโทนอุ่นแวบ อันนี้ก็จะเป็นแสงเหลืองและเพื่อนๆอาจจะดูในกล้องเป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราสะท้อนฝ้าให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวเราลองมาปิดพระอาทิตย์แล้วก็มาดูตัว sky นี่ท้องฟ้าคือมันสว่างมากเลยนะรุ่นเนี้ยนี่เปิด 100% โคตรสว่างหน้าเรามืดไปเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนโทนตอนนี้อ่ะเป็นโทนเย็นบ้าง สวยมากๆเลยนะโทนเย็นอ่ะถ้าเพื่อนๆเนี่ยดูจากท้องฟ้าเหมือนเป็นพระอาทิตย์จริงๆส่องมาเลยแบบเราอยู่ในห้องครัวหรือว่าห้องนั่งเล่นอันนี้ก็เจาะแล้วก็เอาตัวนี้ไปวางหรือว่าใส่เข้าไปได้เลยนะและนี่ก็จะเป็นโทนอุ่นนั่นเองมาดูไฮไลท์ของเขากันหน่อยดีกว่าคือแอป Terncy เกี่ยวกับ Lightning เกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับความสว่างเนี่ยเขาทำได้เยอะมากมาดูกันหน่อยอันแรกก็จะเป็นการไล่ระดับความสว่างก็เวลาเราปิดไฟแล้วเปิดไฟเนี่ยมันจะมีจุด max หรือว่าจุด min จากมืดเลยไปสว่างสุดเนี่ยเราก็สามารถมาตั้งได้เลยว่าจะให้กี่วินาทีหรือว่ากี่นาทีอะไรเงี้ยทำได้เยอะมากๆอ่ะเราก็เป็น2วิไล่ระดับอุณหภูมิก็มาตั้งได้อีกเหมือนกันนะโอ้โหด้านล่างกันหน่อยรวมอุปกรณ์กับอุปกรณ์อื่นๆก็สร้าง scene set automation นี่เราเอาตัว Sky กับ Sun ให้มันเป็นอันเดียวกันแล้วกันให้มันรวมกันเนาะเวลาเปิดปิดหรือว่าเวลาจะใช้งานจะได้พร้อมกันมาในส่วนของด้านล่างกันหน่อยก็จะมีอุณหภูมิ4คู่ก็จะมีในส่วนของโทนเย็นกับโทนอุ่นใช่ไหมหรือเราจะมาเลือกเป็นเคลวินเอาหรือว่าจะไปใช้อุณหภูมิเดียวก็ทำได้เหมือนกันด้านล่างก็จะเป็นโหมดการเดินสายไฟถ้าเกิดว่าเราสลับ line กับ neutral อะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถมาสลับตรงแอปพลิเคชันอันนี้ได้เลยนะก็ตัวเนี้ยมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่มันจะมีบางอุปกรณ์เนี่ยที่ถ้าเกิดเราสลับเนี่ยฟังก์ชันเขาก็จะสลับกันใช่ไหมซึ่งในนี้มันสามารถมาสลับตรงนี้ได้เลยตั้งค่าเส้นโค้งของแสงนี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของเขาเลยก็เวลาเราเปิดปิดไฟมันก็จะค่อยๆวูบเข้าวูบออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราสามารถมาตั้งได้เลยนะจะแบบวูบเร็วๆหรือว่าค่อยๆวูบอย่างนี้ก็ทำได้เลยนะเราเป็นปานกลางแล้วกันเพื่อนๆเนี่ยจะต้องไปอัปเดตหรือว่าใช้เป็นเวอร์ชัน
Okay.
3.0 หรือว่า 3 ขึ้นไปนะก็แค่ไป App Store Play Store อัปเดตตัวแอปของเขาเนาะมีตัวที่เราสร้างกลุ่มไว้ใช่ไหมเปิดนี่ มีทั้งท้องฟ้าแล้วก็พระอาทิตย์ด้วยโคตรเฟี้ยวเลย ขอปิดไว้ก่อนมาที่ด้านซ้ายบนนะครับผมตรงตัว Home Center แล้วก็ตัวฟันเฟืองอะนะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างเลยเวอร์ชันอัปเกรดเฟิร์มแวร์นี่ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันเสถียรภาพนะ เราก็มาเป็นเวอร์ชันการพัฒนาลองใช้เวอร์ชันล่าสุดไปเลย แล้วกดยืนยันไปก็ฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าอะไรที่ล้ำๆเนี่ยมันจะมาอยู่ในนี้นะเดี๋ยวเรามา Q App แล้วก็มาใช้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไฮไลท์ของเราเลยก็จะเป็น Adaptive Lighting ใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครใช้ Apple HomeKit อยู่แล้วมาดูกันหน่อยของเราเนี่ยก็ add ไปได้ง่ายๆเลยนะ ด้านขวาบนเนี่ยกดบวกแล้วก็ add accessory นี่สแกน QR code ด้านหลังตัว Home Center อ่ะเสร็จแล้วก็ add hub ของตัว Terncy เข้ามาได้ง่ายๆเลย มันก็จะ pair หรือว่าเอาตัวลูกๆ หรือ Zigbee มาเนี่ยทั้ง 3 อุปกรณ์เข้า Apple HomeKit ให้อัตโนมัติเลยนะ ของเราเนี่ย add มาเรียบร้อยแล้วจะอยู่ในห้องของ Terncy New นะก็จะเป็นอุปกรณ์ 3 อันนี้นั่นเอง นี่ก็จะเป็นตัวดาวไลท์ที่เรารีวิวไปตัวแรกเนาะเปิดขึ้นมาก่อนเลยนี่100%เป็นไงโคตรสว่างสว่างเหมือนพระอาทิตย์จริง ๆ เลย เดี๋ยวขอเอาประมาณสัก 30%แล้วกัน แล้วก็ไฮไลท์ของเราจะอยู่ด้านซ้ายล่างเลยนะครับผมนี่ที่เป็นรูปพระอาทิตย์เนี่ยเราเปิดมาแล้ว เขาจะเป็น Adaptive Lighting หรือจะมาเลือกสีเลือกแสงเองก็ทำได้เหมือนกันเนาะด้านขวาเลย อันนี้เราเปิดฟังก์ชัน Adaptive Lighting อยู่เดี๋ยวขอปิดก่อนเนี่ยอุณหภูมิเย็นโทนอุ่นก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะมาเลือก default ที่เขา setting เอาไว้อยู่แล้วก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกัน brightness ก็มาปรับเองได้แบบละเอียดละเอียดก็มีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ หรือว่าจะมาใส่ค่าก็ทำได้เหมือนกันเนาะแต่ที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น adaptive lighting ให้กดมาเลยเท่านี้มันก็จะเรียนลอกเลียนแบบพระอาทิตย์หรือสภาพอากาศของจริงที่เราอยู่ข้างนอกเนาะก็จะไม่สามารถเลือกสีอื่นได้แล้วตัวนี้เขาก็จะ fix มาเลย เราใช้ Adaptive Lighting ตัวฟังก์ชันนี้ แล้วก็สำหรับตัวที่มี
Okay.
Spotlight เราก็ยังสามารถใช้ Adaptive Lighting เหมือนกันได้นะ นี่เปิดมาแล้ว โอเค 50%เปิดพระอาทิตย์ขึ้นมาก่อน แล้วก็เปิดท้องฟ้าอีกชวบ50%ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็จะได้มาแล้วโคตรสวยเลย ก็ทั้งคู่เราก็จะใช้ฟังก์ชัน Adaptive Lighting เหมือนกันเนาะนะมาเปลี่ยนสีอย่างนี้นี่ก็เป็นไง สีใกล้เคียงกันแล้ว อันนี้เราก็มาใส่โทนเย็นเปลี่ยนสีให้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกอันซ้ายสุดชวบนี่มันก็จะเขียนมาเลยว่า 55% Adaptive เหมือนกับแสงที่มาตกกระทบหน้าผมไหมเป็นไง เหมือนกันเลยนะครับผมก็จะเป็นแสงจากท้องฟ้าสภาพอากาศตอนนี้นั่นเอง แล้วการใช้งานควบคุมอะไรอย่างนี้มันก็เสถียรมากๆเลยนะ ก็เนื่องจากมันใช้ผ่านตัว Zigbee เนาะปิดปิดปิดเป็นไง นี่มาแล้วท้องฟ้าแล้วก็เปิดแล้วก็เปิด โอเค ถึงแม้จะใช้ผ่าน Apple HomeKit ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ด้านซ้ายบนมันก็จะมีรูปสัญลักษณ์ตัวไฟเนาะมันก็เปิดปิดทีเดียวได้หมดเลย เป็นไง โคตรเร็ว โอเค ทั้งไฟทั้งเฟรมนี่มืดไปหมดเลย ไฟสตูของเรานี่ยังสว่างสู้ไอ้2ตัวนี้ไม่ได้เลยเนี่ย แล้วก็ในส่วนของ automation เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถสร้างได้ทั้งใน Apple HomeKit หรือว่า App Terncy ก็ทำได้เหมือนกันเลย ไอ้พวกเนี้ยมันจะลิงก์แล้วก็อัปเดตสถานะเร็วมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองปิดก่อน 3 ดวง แล้วก็เปิดอ่ะกลับมาที่แอป Terncy นี่เป็นไงเปิดแล้ว แล้วก็มาลองปิดจากไอแอปนี้มาดูอีกแอปนึง โอ้โหโคตรเร็วเลยนะครับผม โอเค กดเปิดไปก่อน แล้วก็มาที่แอป Terncy ชวบเป็นไง ก็จะเป็นพระอาทิตย์ที่เราเปิดขึ้นมาตะกี้ใช่ไหม การติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะ เราแค่เอาเลื่อยเนี่ยไปหั่นฝ้าเพดานเราให้เป็นสี่เหลี่ยมนี่ก็ขนาดตามนี้เลย เสร็จแล้วก็ยัดโคมไฟเราเข้าไปเชื่อมต่อไลน์กับนิวตันแล้วก็ใส่ตัวฝาเข้าไปแค่นั้นเลย เราเนี่ยก็จะติดไอ้ตัวนี้แหละในห้องน้ำนะ อยู่คอนโดบางทีก็อยากจะได้แสงพระอาทิตย์กับเขาบ้าง ก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไปได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย